กรี๊ดสิ กรี๊ดเลย สวัสดีครับ ผมเต้ที่ปรึกษาการขายประจำ Ford LBM Auto ลพบุรีนะวันนี้เราอยู่ที่บูธโรบินสันลพบุรีนะครับ กระบะคันนี้นะครับเป็น Wildtrak สี่คูณสอง นะครับไฟด้านหน้านะครับเป็นไฟ daytime แบบ C-clamp ขนาดใหญ่ในเรื่องของทัศนวิสัยในการขับขี่ได้ชัดเจนขึ้น การออกแบบกระจังหน้าด้านหน้าเนี่ยนะครับก็ออกแบบมาดุดันเครื่องยนต์ของเจ้า Next Gen Ranger Wildtrak เครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพัน ซีซีนะครับให้แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร อัตราการเฉลี่ยการกินน้ำมันตัวนี้อยู่ที่ สิบสี่ กิโลลิตร ที่สำคัญเลยนะครับตัวนี้จะเป็นตัว bi-turbo นะครับหรือเทอร์โบคู่นะครับเกียร์ออโต้อัตโนมัติ สิบ speed นะครับถามว่าดียังไงนะครับตัวนี้ก็จะให้ความ smooth นะครับในการขับขี่นะครับมีอัตราการเร่งดีต่อเนื่องแล้วก็ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับก็จะดีด้วยนะเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นหน้าจอขนาดใหญ่เลยขนาด สิบสอง นิ้วแบบ touch screen นะครับคันนี้จะมีกล้องรับควัน สามร้อยหกสิบ องศานะครับพร้อมระบบตรวจจับวัตถุเคลื่อนไหวให้ด้วยนะครับพวงมาลัยแบบไฟฟ้าตัวนี้ก็จะมี cruise control แบบ Adaptive Cruise Control นะครับสามารถปรับความเร็วตามรถด้านหน้าได้เลยนะครับรถคันหน้าหยุดนิ่งปุ๊บคันนี้ก็หยุดตามด้วยก็จะมีระบบเตือนชนด้านหน้า ไม่ว่าจะมีรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์มาด้านหน้าปุ๊บเนี่ยจะมีระบบเตือนชนพร้อมกับระบบเบรกอัตโนมัติให้ด้วยนะครับในขณะที่เราถอยหลังนะครับมีวัตถุเคลื่อนไหวมาอยู่ด้านหลังนะครับตัวนี้ก็จะเบรกให้ลูกค้าได้เลยนะครับสำหรับโปรโมชั่น Next Gen Ranger Wildtrak คันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะสูงสุดนาน สี่สิบแปด เดือนนะครับใช้เงินออกรถน้อยสุดอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับอย่าลืมมาที่กิจกรรมบูธโรบินสันลพบุรีหากท่านใดจองในงานนะครับระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบแปด นี้นะครับรับบัตรคูปองเติมน้ำมัน สองพัน บาท มีเสื้อสวยๆให้หนึ่งตัวโปรโมชั่นแบบนี้นะครับอย่าลืมนะครับถ้าลูกค้าสนใจกรี๊ดสิ กรี๊ดเลยกรี๊ดเถอะครับเราพบกันนะครับผม
ไปให้สุดแล้วหยุดที่ FordLBM